ลูกช่อฝางร่วมแรงสร้างสรรค์สถาบันให้อำไพ ให้เกริกไกร Fhangppittayakom โรงเรียนฝางพิทยาคม ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอก รอบที่ 5 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนฝางพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย โรงเรียนฝางพิทยาคม เดิมเป็นโรงเรียนสาขาของโรงเรียนน้ำสวยวิทยา เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อปี พุทธศักราช 2533 โดยใช้พื้นที่บริเวณวัดโสภณวราราม วัดบ้านฝาง ต่อมาในปีพุทธศักราช 2535 คณะกรรมการสภาตำบลบ้านฝาง ได้มีมติเห็นชอบอนุมัติให้ใช้พื้นที่สาธารณะเลี้ยงสัตว์ของตำบลบ้านฝาง เป็นสถานที่ก่อสร้างสถานศึกษา โดยเปิดทำการสอนครั้งแรกในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ต่อมาเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2537 กรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ได้ประกาศจัดตั้งให้เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำตำบล ใช้ชื่อว่า โรงเรียนฝางพิทยาคม เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ปัจจุบันบริหารงานโดย นางสาวอมรรัตน์ โคตรชมพู ผู้อำนวยการโรงเรียนฝางพิทยาคม นางสาวชนทิชา บุนนท์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝางพิทยาคม มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 19 คน นักเรียนจำนวน 188 คน โดยการบริหารจัดการสถานศึกษาแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มงานดังนี้ 1. กลุ่มบริหารงานวิชาการ 2. กลุ่มบริหารงานงบประมาณ 3. กลุ่มบริหารงานบุคคล 4. กลุ่มบริหารงานทั่วไป โรงเรียนฝางพิทยาคมมีระบบประกันคุณภาพการศึกษา โดยรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษา FANGPIT Model ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่เน้นการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม มีการสังเคราะห์สภาพปัญหา และความต้องการในการพัฒนา จุดแข็ง จุดอ่อนของโรงเรียน และนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด เพื่อให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ที่ว่า ภายในปีพุทธศักราช 2567 โรงเรียนฝางพิทยาคม จัดการศึกษาร่วมกับชุมชน มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม พร้อมก้าวสู่ศตวรรษที่ 21 บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ในการประสานความร่วมมือในการทำงานอย่างเป็นระบบ โดยยึดหลักการปฏิบัติงานตามกระบวนการ PDCA มาใช้ในการพัฒนา ปรับปรุง อย่างต่อเนื่อง เพื่อนำไปสู่การพัฒนาการศึกษาอย่างมีมาตรฐาน ตามหลักธรรมาภิบาล จนเกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน เป็นที่ยอมรับของชุมชน ระบบประกันคุณภาพภายในโรงเรียนฝางพิทยาคม มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน มีโครงการและกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีโครงสร้างหลักสูตร เพื่อกำหนดรายวิชาและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนในทุกๆด้าน เน้นการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ Active Learning มีกระบวนการการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ เป็นสถานศึกษาเครือข่าย ความร่วมมือแบบบูรณาการ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภายใต้โครงการ Innovation for Thai Education IFTE นวัตกรรมการศึกษา เพื่อพัฒนาการศึกษา โครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน วางทุกงาน อ่านทุกคน โครงการพัฒนาและแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียน สู่ความเป็นเลิศด้านคณิตศาสตร์ การจัดการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ส่งเสริมและพัฒนาทักษะการเรียนรู้และการสื่อสารภาษาอังกฤษ ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เรียน จัดค่ายประวัติศาสตร์ รักธรรมชาติ รักสิ่งแวดล้อม พัฒนาอาชีพให้กับผู้เรียน ส่งเสริมสุนทรียภาพ ด้านศิลปะ ดนตรี และนาฏศิลป์ จัดการแข่งขันกีฬาประเพณี พี่น้องปรองดอง รู้รักสามัคคีแก่นฝางเกม และเน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ได้วางแผนและสามารถทำงานกับผู้อื่นได้ กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออกอย่างถูกต้อง มีการวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณ อภิปราย แลกเปลี่ยนความคิด แก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ มีผลงานที่เกิดจากกระบวนการการทำงานกลุ่ม หรืองานเดี่ยว ใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ด้วยตนเอง และนำเสนอผลงานได้ มีห้องเรียนนอกกะลา หอยเชอรี่สีทอง Learn to Earn และวงดนตรีพื้นบ้าน ช่อดอกฝาง โรงเรียน Fhangppittayakom ชุมนุมจักสานเพื่อสร้างอาชีพ ซึ่งสอดคล้องกับพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 10 เข้าร่วมงานมหกรรมข้าวพันธุ์ดีของอำเภอสระใคร งานสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุ วัดป่าบ้านค้อ ผู้เรียนสามารถเรียนรู้การเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี โดยผ่านกิจกรรมสภานักเรียน พัฒนางานแนะแนว ด้วยกิจกรรมวัยใสใส่ใจธรรมะ โครงการหมู่บ้านสร้างสรรค์ พี่น้องปองดอง รู้รักสามัคคี โรงเรียนฝางพิทยาคม รวมทั้งส่งเสริมการทดสอบการแข่งขัน ทักษะความเป็นเลิศทางวิชาการ เพื่อให้ผู้เรียนได้แสดงความสามารถตามความถนัดและความสนใจ มีความพร้อมในการดำรงชีวิตในบริบทต่างๆ ของการเป็นพลเมืองดีและพลเมืองโลก มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนฝางพิทยาคม ได้พัฒนาการบริหารการจัดการเชิงคุณภาพ Fangpit Model ในการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการวิเคราะห์สภาพปัญหา โดยการศึกษาข้อมูลสารสนเทศที่ผ่านมา จากการนิเทศภายใน การติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล การจัดการศึกษาตามนโยบายการปฏิรูปการศึกษา จัดประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ประชุมเพื่อระดมความคิดเห็น วิเคราะห์สภาพปัญหา เพื่อวางแผนร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ เป้าหมาย ภารกิจ และกลยุทธ์ในการบริหารจัดการเชิงคุณภาพให้ชัดเจน เพื่อปรับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหา ความต้องการของชุมชน และหน่วยงาน เพื่อพัฒนาการศึกษา สนองนโยบายการปฏิรูปการศึกษาในศตวรรษที่ 21 มีการจัดสรรงบประมาณ และจัดสรรทรัพยากรในการจัดการเรียนการสอน มอบหมายให้ผู้รับผิดชอบตามความเหมาะสม ตามแผนงานโครงการ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ ซึ่งส่งผลต่อคุณภาพมาตรฐานการจัดการศึกษาของโรงเรียนฝางพิทยาคม สนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้พัฒนาตนเอง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียนและหน่วยงานอื่น ๆ มีการจัดทำผลงานเชิงวิชาการให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ มีการพัฒนาสภาพแวดล้อมทางกายภาพ แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก อาคารสถานที่ ห้องปฏิบัติการ พัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ รวมทั้งเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กรชุมชน เพื่อประสานความร่วมมือในการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ จากการส่งเสริมและพัฒนา ส่งผลให้ได้รับรางวัลกรรมการและเลขานุการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2567 จากสมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา โครงสร้างหลักสูตร แผนการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผล การเรียนรู้ของผู้เรียนที่มีความหลากหลาย การพัฒนาครูหลากหลายรูปแบบ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ผ่าน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ 1 กิจกรรม พัฒนาผู้เรียน เพื่อให้มีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่สามารถพัฒนาผู้เรียนที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ พร้อมทั้งยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและพัฒนาผู้เรียนได้ตามความถนัดและความสนใจอย่างเต็มศักยภาพ เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะที่สำคัญ พัฒนาทักษะความคิด การอ่าน การเขียน สามารถสรุปองค์ความรู้ ใช้สื่อและเทคโนโลยี สามารถนำองค์ความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ พัฒนาการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาให้กับผู้เรียน จัดทำหลักสูตรท้องถิ่น บูรณาการกับประวัติศาสตร์อำเภอสระใคร จัดกิจกรรมให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการคิด การปฏิบัติจริง มีวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ส่งผลให้สถานศึกษาเกิดความสำเร็จและมีผลงานที่ภาคภูมิใจ ดังต่อไปนี้ ด้านสถานศึกษา ได้รับรางวัลกรรมการและเลขานุการการศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2567 จากสมาคมกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย โรงเรียน Fhangppittayakom ได้ผ่านเกณฑ์การประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขดีเด่น ระดับเพชร ปีการศึกษา 2567 ระดับจังหวัดหนองคาย จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดหนองคาย โรงเรียน Fhangppittayakom มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ITA ได้ระดับผ่านดีเยี่ยม ปี 2567 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย โรงเรียน Fhangppittayakom เป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน การจัดการเรียนรู้สู่การฟัง Soft Power ในท้องถิ่น และการมีรายได้ระหว่างการเรียน จบแล้วมีงานทำ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ในระดับดีมาก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย โรงเรียนฝางพิทยาคม ได้รับรางวัล เสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 จากกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนฝางพิทยาคม ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม ด้านการบริหารทั่วไป เรื่อง สภานักเรียน กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ คัดเลือกผลงาน และยกย่องเชิดชูเกียรติ ภายใต้โครงการ การติดตามตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา เชิงบูรณาการที่มุ่งผลสัมฤทธิ์ของหน่วยงานและโรงเรียน ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาหนองคาย จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาหนองคาย โรงเรียนฝางพิทยาคม เป็นโรงเรียนต้นแบบการขับเคลื่อนการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา เปิดรายวิชาเพิ่มเติม ภายใต้โครงการ การบูรณาการเสริมสร้างวิถีพุทธสุจริต คุณธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2565 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาหนองคาย โรงเรียนฝางพิทยาคม ได้รับรางวัล ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2565 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประเภท สถานศึกษามัธยมศึกษาขนาดกลาง ระดับยอดเยี่ยม อันดับที่ 3 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาหนองคาย โรงเรียนฝางพิทยาคม ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดโรงเรียนต้นแบบ สภานักเรียน ประจำปี 2565 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาหนองคาย จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาหนองคาย ด้านผู้บริหาร นางสาวอมรรัตน์ โคตรชมพู ได้รับรางวัลครูดีวิถีพุทธ Teacher Award จากผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ ดร.ศิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ นางสาวอมรรัตน์ โคตรชมพู ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นผู้ประกอบวิชาชีพ ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประเภท ผู้บริหารสถานศึกษา เนื่องในวันครู ประจำปี พุทธศักราช 2568 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาหนองคาย นางสาวอมรรัตน์ โคตรชมพู ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นกรรมการและเลขานุการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น ประจำปี พุทธศักราช 2567 จากกระทรวงศึกษาธิการ และสมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย นางสาวอมรรัตน์ โคตรชมพู ศิษย์เก่าคณะนิติศาสตร์ ได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น ประจำปี 2566 ด้านผลงานดีเด่นจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม นางสาวชนทิชา บุญนนท์ ได้รับคัดเลือกเป็นผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น เนื่องในวันครู ประจำปีพุทธศักราช 2568 อำเภอสะไค จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 1 นางสาวชนทิชา บุญนนท์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้รับโล่รางวัล เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศึกษาปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นประจำปีการศึกษา 2567 จากสมาคมรองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย ด้านครู นางสาวมุกดา อันภักดี ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 จากกระทรวงศึกษาธิการ นางมณีกร โตนาค เป็นผู้ตรวจข้อสอบ โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วิชาภาษาไทย รูปแบบข้อสอบอัตนัย ปีการศึกษา 2567 จากสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ องค์กรมหาชน สทศ นางแสงจันทร์ คันธภูมิ ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย นางสาววิไลวรรณ โพสีขาม ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย นางสาวมุกดา อันภักดี มีผลงานระดับดี ประเภทวิดีโอ โซนนิทรรศการ เรียนดีมีความสุข ภายใต้โครงการ OBEC Fair Share and Learn จากผลงานสู่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เรียนดีมีความสุข จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางสาวเนรมิต ธรรมรังสี ได้รับรางวัลชมเชยระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลงานมีระดับคุณภาพดีเยี่ยม ผู้ใช้นวัตกรรมขับเคลื่อนการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานไปใช้ในสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2567 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย ด้านผู้เรียน นายถาวร นนทปัญญา ได้เข้าร่วมกิจกรรม ปิดเทอมใหญ่ เด็กไทยฉลาดรู้ฉลาดคิดฉลาดทำ และผ่านการพัฒนาทักษะการคิดตามแนวทางพิซซ่า ด้วยเกมสนุกคิดปิดเทอมใหญ่ ถูกทุกข้อ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เด็กหญิงเปรมปรีดา กตศิลา ได้เข้าร่วมกิจกรรม ปิดเทอมใหญ่ เด็กไทย ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ และผ่านการพัฒนาทักษะการคิดตามแนวทางพิซซ่า ด้วยเกมสนุกคิดปิดเทอมใหญ่ ถูกทุกข้อ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางสาวอภิชนันท์ ปัสสาใส ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย เด็กชายอาทิตย์ คำอ่อน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศกิจกรรมการจักสานไม้ไผ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย นางสาวออนิดา ส่องใส ได้รับคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2568 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย เด็กชายวุฒิชัย นำมารส ได้รับรางวัลนักเรียนดีวิถีพุทธ Student Award เป็นนักเรียนต้นแบบคุณธรรมวิถีพุทธเชิงประจักษ์ จากผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ ดร.สิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ เด็กชายอานนท์ ขุนทองจันทร์ ได้รับรางวัลนักเรียนดีวิถีพุทธ Student Award เป็นนักเรียนต้นแบบคุณธรรมวิถีพุทธเชิงประจักษ์ จากผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ ดร.สิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ สภานักเรียนโรงเรียนฝางพิทยาคม เป็นกลุ่มเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ด้านการพัฒนาสังคม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชน ประจำปีพุทธศักราช 2566 จากคณะกรรมการการจัดงานวันเยาวชนแห่งชาติ นายสุรสิทธิ์ ศรีใส ได้รับรางวัลเหรียญทอง จากกิจกรรมรอบรู้วรรณคดี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 เนื่องในกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาหนองคาย การบริหารสถานศึกษาที่มุ่งพัฒนา สนับสนุน ครูและบุคลากรทางการศึกษา และผู้เรียนทุกคนอย่างต่อเนื่อง ด้วยการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม Fhangpit Model ลงสู่การปฏิบัติ มีการรับผิดชอบร่วมกัน จนเกิดผลลัพธ์ที่มีคุณภาพ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการ มีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีทักษะการเรียนรู้ สู่องค์กรคุณภาพ สร้างคนดี มีความสุข และเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติ สืบไป